สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่าครับ วันนี้มาคนเดียวครับ คือทีมงานสายป่าเราไม่ว่างครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะ ผมก็เลยต้องมาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุภูเพกจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งสถานที่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราจะติดตามชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่วัดพระธาตุภูเพกแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมพระธาตุกันนะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนครับ ซึ่งจากคำบอกเล่า แล้วพระธาตุมีลักษณะคล้ายๆเขาพระวิหารของประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่บันไดทางขึ้นของพระธาตุภูเพกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะไม่นับนะครับว่า จะมีบันไดสักกี่ขั้นนะครับ เป็นภูเขาที่สูงชันมากนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ บันไดก็จะลื่นนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาก็ระวังด้วยนะครับ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ ครับผมเดินขึ้นมาเหนื่อยแล้วครับ ขอพักแป๊บนึงนะครับ เดินขึ้นมา ได้ประมาณ ไม่ถึง100 เมตรเนาะ มันเป็นภูเขาที่สูงชันมากเท่าที่ผมเคยเดินมาเลยนะครับ เหนื่อยครับ เดี๋ยวขากลับน่าจะนับขั้นบันไดลองดูนะครับ ว่าจะได้สักกี่ขั้นนะ ไปกันต่อเลยครับ อันตรายครับมาช่วงนี้ บันไดจะลื่นครับ เพราะบันไดตะไคร่น้ำจับเยอะเลยครับ เพราะเมื่อวานก็ฝนตกหนักหนูนะ เกือบทั้งคืนครับ ผมแปลกอยู่นะ สูงขนาดนี้เขาก็ยังสร้างเนาะ ทำไมไม่สร้างข้างล่างนะ นี่เราก็เดินทางขึ้นมาถึงชั้นที่2นะครับ เรียกว่าชั้นดาวดึงส์นะครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ โอ้โห ถ้าจะขึ้นสวรรค์ ยากเย็นขนาดนี้ผมไม่ขอขึ้นดีกว่านะครับ ดูทางขึ้นมานะครับ โอ้โห ไม่รู้จะมีสักกี่ชั้นเนาะ ตามคำบอกเล่านะครับ สมัยก่อน ที่สมัยขอมสร้างจะไม่มีราวบันไดตรงนี้นะครับ สองฝั่งนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ในสมัยยุคหลังนี้นะครับ เพื่อจะน่าจะเป็น เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้โห ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว น่าจะถึงครึ่งทางแล้วเนาะ เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บนึงครับ เรามาถึงสวรรค์ชั้นที่5แล้วเนาะ ชื่ออะไรนิมมานดีเหรอ อะไรผมอ่านไม่ออก โอ้เหนื่อย เผื่อแป๊บเดียวขึ้นมา ผมได้ขึ้นสวรรค์ชั้น5แล้ว นิมมานละดีเหรออ่านว่ายังไง ใครอ่านออก คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ในระหว่างทางขึ้นก็ จะเต็มไปด้วยกิ้งกือนะครับ กิ้งกือเยอะมากครับ น่าจะมีสวรรค์5ชั้นนี่มั้ง ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงที่หมายแล้ว ถึงแล้วครับ โอ้เหนื่อย ถึงแล้วครับ พระธาตุภูเพก ที่ผมตามหามาเกือบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงแอป โห ตรงนี้เราจะมองเห็นจังหวัดสกลนครทั้งจังหวัดเลยนะครับ โดยเฉพาะอำเภอเมืองนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ จะมองเห็นหนองหานเนาะ แล้วก็ตัวเมืองของจังหวัดสกลนคร สวยมากเลยครับ ไม่ผิดหวังครับที่เดินทางขึ้นมา ผมพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจต่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงปราสาทพระธาตุภูเพกแล้วเนาะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ สร้างมาจากหินทรายนะครับ ไม่ใช่หินศิลาแลงตามคำเล่าลือนะครับ บางคนคิดว่าจะสร้างมาจากหินศิลาแลงนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วก็สร้างมาจากหินทรายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรูตรงที่ คนสมัยก่อนจะเจาะไว้เพื่อจะ ใช้ในการเคลื่อนย้ายหินนะครับ แต่แปลกมากเลยนะครับ ก้อนหินเป็นตันๆเนี่ย เขาเคลื่อนย้ายได้วิธีไหนนะครับ ซึ่งยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพิสูจน์ ดูรอบๆนะครับ พระธาตุภูเพกเนี่ย กรมศิลปากรได้ ขึ้นทะเบียนไว้เป็นโบราณสถานในปีพ.ศ. 2478 นะครับ สวยมากครับลักษณะถ้าสร้างเสร็จผมว่าสวยมากเลยนะ ลักษณะคล้ายๆเขาพระวิหารของ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูปราสาทรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปชมข้างบนนะครับ มันมีประวัติเล่าขานกันมาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ลักษณะหินจะเป็นรอยตัดที่เหมือน อะไรอะ เหมือนมีเครื่องมือสมัยนั้นเจาะเลยครับ เหมือนไม่ใช่ขวานเนาะ น่าจะเป็นใบตัดเหมือนยุคไฟฟ้าเลยอะ ก้อนหนึ่งก็น่าจะหลายตันอยู่นะ ถ้าสร้างเสร็จผมว่าน่าจะสวย ไม่แพ้ที่ใดในโลกเนาะ แต่ที่พิเศษกว่าเพื่อนก็คือจะสร้างบนภูเขาที่สูงที่สุดเนาะ เป็นยอดเขาที่สูง ซึ่งไม่น่าคนธรรมดาไม่น่าที่จะสามารถสร้างได้ และเคลื่อนย้ายวัสดุขึ้นมาก่อสร้างได้เนาะ หินทุกก้อนจะมีรู เป็นรูไว้ ผมคิดว่าน่าจะ ใช้สำหรับขนย้ายก้อนหินขึ้นมาบนภูเขานี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในเนาะ โอ้ข้างในจะมีพระพุทธรูปนะ เดี๋ยวขอกราบนมัสการพระพุทธรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจข้างใน ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ข้างในน่าจะทำเป็นหลังคาเนาะแต่ยังสร้างไม่เสร็จได้แค่ขื่อนะ แต่ การตัดหินเนียนมากเลยอ่ะ เป็นก้อนที่ชิดกันมากเลยนะครับ ซึ่งสมัยนี้ผมว่าไม่สามารถทำได้นะ ถ้าไม่มีเครื่องมือ น่าจะก่อสร้างสมัยขอมเนาะ หลายร้อยปีแล้วผมว่า น่าแปลกน่าอัศจรรย์มากครับ อึ้งในการก่อสร้างมากเลยครับ ยอมรับจริงๆคนสมัยโบราณ มีความอดทนนะครับและแรงศรัทธา นี่ครับตรงนี้จะมีรูเยอะมากครับก้อนนี้ หินเกือบทุกก้อนจะมีรูไว้นะครับ หินตรงนี้น่าจะกองไว้เพื่อที่จะนำไปก่อสร้างเป็นพระธาตุเจดีย์ตรงนี้นะครับ จากคำสันนิษฐานของผมนะ ครับพระธาตุภูเพกก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของการสร้างปราสาทพระธาตุภูเพกคร่าวๆให้ฟังนะครับ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่พูดต่อๆกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ คือสมัยแต่ก่อนนะจะมี กลุ่มคนอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มผู้หญิงแล้วก็กลุ่มผู้ชาย กลุ่มผู้ชายก็จะสร้าง ปราสาทภูเพก กลุ่มผู้หญิงก็จะไปสร้าง พระธาตุนารายณ์เจงเวงซึ่งอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ คือ ปราสาทสองปราสาทนี้ถ้าใครสร้างเสร็จก็จะได้ พระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ในพระธาตุตัวเองนะครับ โดยมีมติที่ว่า ถ้าใครเห็น ดาวเพชรขึ้นก็ให้ยุติการก่อสร้างทันทีนะครับ ทีนี้ กลุ่มผู้หญิงก็เลยออกกลลวง ก็เอาแสงไฟ เพื่อที่ จะ ขึ้นไปทำเป็นดาวเพชร คือพูดง่ายคือ เป็นดาวเพชรเทียมอ่ะ ขึ้นไปวางไว้เป็นยอดบนยอดเขาเพื่อให้กลุ่มผู้ชายได้รู้ว่านี่คือกลุ่มดาวเพชรขึ้นแล้วนะให้หยุดการก่อสร้างนะ ทีนี้กลุ่มผู้ชายเห็นแสงไฟนั้นก็คิดว่าเป็นแสง ของดาวเพชรจริงๆก็เลยหยุดการก่อสร้าง จึงทำให้ปราสาทแห่งนี้ สร้างไม่แล้วเสร็จมาจวบจนปัจจุบันนะครับ เขาก็เลยตั้งปราสาทแห่งนี้ตามดาวเพชรนะครับ เป็นชื่อตามดาวเพชรก็คือ พระธาตุภูเพก มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ประวัติคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ผมก็ได้ฟังคำเขาเล่ามานะ ลงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ